สวัสดีท่านผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mos Noppachat Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับ เจ้าต้นมอนสเตอร่านะครับ ที่เราเพาะปลูกจากเมล็ดนะครับ ก็จำนวนทั้งหมด ยี่สิบ เมล็ดนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าฝั่งนี้นะครับ มีอายุครบ หกสิบ วันเต็มนะครับ ส่วนฝั่งนี้มีอายุครบ ห้าสิบสาม วันนะครับ เอ่อ ที่แตกต่างกันเพราะว่าผมสั่งมาช้ากว่านะครับ เพราะว่าผมลองได้ลองปลูกเจ้าฝั่งนี้แล้วนะครับ ก็มีความติดใจครับ ก็เลยสั่งมาอีก สิบ เมล็ดนะครับ ก็เลยได้ลองปลูกนะครับ ก็ปลูกไม่ยากนะครับ สามารถดูที่คลิปนะครับ คลิปที่ผมลงไว้นะครับ ที่ช่องนี้ครับ ก็สามารถไปติดตามดูได้นะครับ ก็ เอ่อ เหตุผลนะง่ายๆนะครับ ที่ผม เอ่อ สั่งมาลองเพาะปลูกนะครับ เพราะว่าอยากลุ้นด่างแล้วได้ไหม เดี๋ยวติดตามดูนะครับ ครับ ก็ เอ่อ ดูความแตกต่างก่อนนะครับ ว่าในระยะเขาเนี่ย หกสิบ วันกับ ห้าสิบสาม วันเนี่ย ไม่มีความแตกต่างกันเลย ลองสังเกตดูดีๆครับว่า ความสูงของต้นนะครับ แล้วก็ใบที่ เอ่อ ใบบางกระถางมีหนึ่งใบ บางกระถางมีสองใบ แน่นอนครับ เอ่อ เราไม่สามารถรู้ได้นะ เพราะว่าการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยครับ ขึ้นอยู่กับเมล็ดเขาด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อ น้ำเนี่ย ผมก็รดเขาพร้อมกันนะครับ แล้วก็แสงแดดที่เขาได้แสงแดดรำไรนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ไม่มีความแตกต่างอะไรนะครับ คือความแตกต่างเลยก็คือความสมบูรณ์ของแต่ละเมล็ดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างฝั่งนี้ก่อน หกสิบ วันให้ดูนะ อ่า ต้นไหนดี โอเค นะ นะครับ ต้นนี้นะครับ มีสองใบ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นใบแรกนะ อันนี้เป็นใบแรกนะครับ นะ จะมีความเขียวเข้มกว่า อันนี้เป็นใบที่สองก็ยังอ่อนๆอยู่นะครับ เปรียบเทียบกับเจ้ากระถางนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ความสูง เห็นไหมครับ ความสูงเนี่ยต่างกันมากเลยนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ แล้วก็มีแค่ใบเดียวด้วยนะครับ เจ้ากระถางนี้นะครับ มีแค่ใบเดียวด้วยนะ อ่า เดี๋ยวลองดูกระถางนี้ เจ้ากระถางนี้มีสองใบ อ่า แต่ดูความสูงเขาสิ เห็นไหมครับ แตกต่างกันมากนะครับ อ่า โอเค นะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ อ่า ผมให้ดูต้นนี้นี่สูงมากเลยนะครับ สูงมากเลยนะครับ แต่มีแค่ใบเดียวนะครับ ส่วนใบนี้นะครับ กระถางนี้ก็มีสองใบนะครับ เห็นไหม มีสองใบความสูงไล่ๆเลี่ยกันเลยนะครับ อ่า ใบที่สองยังกลางไม่เต็มที่นะครับ ยังเป็นใบอ่อนอยู่นะครับ โอเคนะครับ แน่นอนนะครับ เอ่อ ความสมบูรณ์ของเขาเนี่ย แต่ละเมล็ดเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้นะครับ ก็เราก็ต้องนะครับ ปลูกแล้วก็ต้องดูใบเขาครับ ว่าไหนใบขึ้นโตเร็ว บางต้นโตช้านะครับ ก็อยู่ใน เอ่อ ความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละเมล็ดนะครับ ที่ผมบอกไว้นะ ต่อมานะครับ เอ่อ ที่ผมลุ้นด่างได้ไหม ผมได้ลุ้นทั้งหมด สี่ต้นนะครับ มีสี่ต้นนะ มีสี่กระถางนะ ที่ ที่ เอ่อ ออกด่างให้ผมเห็นนะ แต่คราวเนี้ย จะดูได้อย่างไรว่าเขาด่างไม่ด่างนะครับ อ่า เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู อ่า ฝั่งเนี้ย ฝั่งล็อตแรกเนี่ยที่มีอายุครบ หกสิบ วันเนี่ย ผมได้ลุ้นหนึ่งกระถางนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ แต่เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ให้อยู่นะ ปึ๊บ จะเห็นไหมเอ่ย ดูใบเขียวเข้มนะครับ อ่า สังเกตดูที่ใบเขียวเข้มเห็นไหม เขาจะมีเป็นสีด่างๆนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกสองต้นนะครับ ฮะ ปึ๊บ เห็นไหมเอ่ย จะเห็นไหม อ่า เห็นนะครับ เห็นไหมเอ่ย นะ ได้รุ้นนะ อันนี้นะครับ แล้วก็ต้นนี้ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมเอ่ย นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวก็แปะรูปในคลิปนะครับ ให้ดูนะ อันนี้ก็มีรุ้นเหมือนกันนะครับ วัสดุที่ผมใช้เพาะเขานะครับ ก็เป็น เอ่อ ขุยมะพร้าวนะครับ แช่น้ำก่อนนะครับ อย่างน้อย สาม ชั่วโมงนะ แช่น้ำอย่างน้อย สาม ชั่วโมงนะครับ ก็บีบคั้นน้ำออกนะครับ เพื่อลดสารแทนนินนะครับ คายสารแทนนินให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็มานำ นำลงปลูกได้นะครับ โอเคนะครับ ในเดือนแรกนะครับ ในเดือนแรกเนี่ย เขาจะมีใบนะครับ มียอดมีใบขึ้นมา หนึ่งใบเนาะ ถ้าดู อ่า ผมยกตัวอย่างให้ดูอันนี้ก่อน อ่า นะครับ เห็นไหม ใบที่เขียวๆนะครับ เนี่ย อันนี้คือใบในเดือนแรกนะครับ นะครับ พอเข้าเดือนที่สองเนี่ย เห็นไหมครับ เดือนที่สองกำลังจะกางใบเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฉลี่ยเนี่ยเขาอยู่ประมาณเดือนละหนึ่งใบนะครับ ที่เขา เอ่อ แทงยอดขึ้นมานะครับ งอกขึ้นมาก็เฉลี่ยเดือนละหนึ่งใบเนาะ คราวนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าผมได้ลุ้นด่างเนี่ย เอาตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่ากระถางไหนด่าง กระถางไหนไม่ด่างบ้างนะครับ ตอนนี้ที่ดูเนี่ย ยี่สิบ เมล็ดที่ผมเพาะปลูกเนี่ย มีอยู่สี่กระถางนะครับ ที่ได้ลุ้นนะ แต่ก็ยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช่ว่าจะชัวร์นะ ก็ยังไม่ชัวร์นะ ก็ยังต้องลุ้นต่อไปนะครับ จาก ยี่สิบ กระถางก็เหลือลุ้นแค่สี่กระถางนะครับ ก็ เอ่อ จะบอกว่าอย่างไรดีนะครับ ต้องเอาง่ายๆนะครับ เมื่อใบแรกเราเห็นแล้วแหละว่าเขามีความด่างเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูกระถางนี้ก่อนก็ได้ฮะ นะครับ ที่เราเห็นเนี่ย มีความด่างใช่ไหม เราต้องมาลุ้นต่อคือใบที่สองนะครับ ใบที่สองและใบที่สามนะครับ ก็จะได้ชัดรู้ชัดเจนเลยนะครับว่าด่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ จากที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็มีด่างนะครับ ที่จากที่สังเกตดูก็มีด่างนะครับ แต่ต้องรอใบเขาเข้มกว่านี้นะ เนี่ยเห็นไหมครับว่าใบที่สองเขายังเป็นสีอ่อนอยู่ยังอ่อนอยู่ น่าจะใช้เวลาไม่เกิน อีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์แหละ ผมให้เต็มที่น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ ใบก็จะเขียวเข้มก็จะมองได้ชัดขึ้นนะครับ แต่ผมมองเนี่ยก็เห็นแล้วล่ะ ดูจากเนี้ยตาเปล่าเงี้ย ก็เห็นว่ามีความด่างนะครับ แต่เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูนะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูว่า เออ เขาอะด่างตรงไหนอะไรยังไงนะครับ โอเคนะครับ มีเพื่อนๆเนี่ยสอบถามผมมาว่า ได้สั่ง เอ่อ สั่งซื้อเมล็ดนะครับ เอ่อ จำนวน สิบ เมล็ด ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกว่า ลุ้นด่างนะครับ เป็นเมล็ดด่างบ้าง ลุ้นด่างบ้าง อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ แต่ เอ่อ ที่มีเพื่อนๆนะครับ ถามเข้ามานะครับ ใน inbox ใน เอ่อ เพจ Facebook ของ เอ่อ Mos Noppachat Channel นะครับ มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ก็สามารถกดเข้าไป เอ่อ ติดตามนะครับ เพื่อดูนะครับ การอัปเดต ต้นไม้ของผมนะครับ ก็นะครับ มีเข้ามา เอ่อ ถามว่าเนี่ย เอ่อ ผมซื้อเมล็ดมาเนี่ย เอ่อ ในราคา ห้า เมล็ด สิบ เมล็ด แล้วแต่นะครับ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เอ่อ ทางเพจบอกว่าเมล็ดด่าง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่าหลงเชื่อนะ อย่าหลงเชื่อเลยนะครับ ไม่มีทางรู้ได้นะครับว่าเมล็ดนั้นจะด่างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเนี่ยเราต้องมาดูตอนเขา แทงยอดขึ้นมาแล้วกางใบนะครับว่า เขาจะด่างไหม เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้จาก เอ่อ เมล็ดเขาเลย ไม่สามารถรู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่รู้ไม่ผิดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมสั่งซื้อมา เอ่อ สั่งซื้อมาในราคาเมล็ดละ สิบสาม บาทนะครับ ไม่รวมส่งเนาะ ก็สิบเม็ดก็ เอ่อ สิบเมล็ดก็ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีค่าส่งประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ต่อรอบเนาะ ก็ถือว่าเป็นเพจที่ถูกอีกหนึ่งเพจนะครับ ผมมี มีสองเพจนะที่ผมเห็นราคาถูกนะครับ แต่ผมซื้อมาใน เอ่อ เพจของมกราการ์เด้นนะครับ นะครับ ก็สั่งซื้อมาส่งมาจากภาคใต้นะครับ เอ่อ แต่บอกว่าเป็นเมล็ดนำเข้าจาก โซนแอฟริกาใต้นะครับ จากถิ่นกำเนิดเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับ ตอนนี้เขาอายุครบสองเดือนนะครับ ครบสองเดือนแล้วล่ะนะครับ สองเดือนเต็มแล้ว ถ้าเกิดเราถัวเฉลี่ยเนี่ย ถ้าดูเราไม่รู้เลยนะครับ ว่าเขาห่างกันเจ็ดวัน อายุห่างกันเจ็ดวันนะครับ ก็ คิดรวมๆนะครับ ว่าเขาก็อายุสองเดือนทั้งหมดนะครับ หมายถึงฝั่งนี้ด้วยนะ หมายถึงฝั่งนี้นะครับ ก็พอ เอ่อ ครบสามเดือนนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนกระถางนะครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นนะ ก็เอ่อจะเปลี่ยนในขนาดกระถางประมาณสี่นิ้วนะครับ เพราะว่าจะนำนำนำน้องเขาเนี่ยลงดินนะครับ ปลูกในดินนะครับ ดินอะไรที่ใช้ปลูกนะครับ เป็นดินใบผสมก้ามปูนะครับดินผสมใบก้ามปูนะครับ ที่ตามร้านต้นไม้ทั่วไปเลยนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ดินเป็นดินที่ผสมใบก้ามปูนะครับ แล้วก็กากมะพร้าวสับนะครับ กากมะพร้าวสับเนี่ยที่หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ผมจะนำมาไว้รองก้นกระถางนะครับ เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เอ่อเวลาเรารดน้ำหรือเอ่อ เรารดน้ำครับ หรือว่าเอ่อเรารดน้ำเนี่ยไม่ให้เศษดินนะครับเขา เศษดินเศษปุ๋ยนะครับเขาไหลลงมาทางเอ่อทางก้นกระถางนะครับ ทางระบายน้ำเอ่อทางเอ่อก้นกระถางที่ระบายน้ำออกนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอะครับเอ่อ ย้ายน้องนะครับ ย้ายน้องมอนสเตอร่าที่เราเพาะจากเมล็ดนะครับ ลงกระถางที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็ดินนะครับที่เราใช้ปลูกนะครับ แล้วก็จะมีใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ หรือปุ๋ยสูตรเสมอ สิบสาม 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 เป็นปุ๋ยสูตรละลายช้านะครับ ก็นะครับ เพื่อให้รากเขานะครับ ได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ นะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับ ดูได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา ลุ้นต่อไปนะครับ ว่าสี่กระถางที่เป็นใบด่างเนี่ยว่าจะด่างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ท่านผู้ดูชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับอ้ออย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมนะครับทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ เกี่ยวกับ ต้นไม้นะครับ เกี่ยวกับ พาไปอัปเดตราคาตลาดต้นไม้นะครับ พาเอ่อโฮมทัวร์ห้องผมเองหรือห้องเพื่อนผมนะครับ ที่ปลูกต้นไม้นะครับ ก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้ดูทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรอชมการอัปเดตของผมนะครับ แล้วก็ วิธีการปลูกนะครับ ก็สามารถ ดูได้นะครับในคลิปที่ผมลงไว้นะฮะ ก็ในวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ